สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอหมูที่บ้านนะคะ วันนี้จะมาลองทำยำถั่วพูค่ะ ใส่เนื้อหมูนะคะ ก็หลักๆก็คือถั่วพูนะคะ ถั่วพูเราเก็บมาสดๆเลยค่ะ อันนี้เราจะใส่ ใส่ เราใส่สองฝักนะคะ แล้วก็ใส่กระเจี๊ยบเขียวด้วยค่ะ เราปลูกเองนะคะ ของกินที่เราปลูกเองนะคะ มา มาดัดแปลงเป็นอาหารนะคะ แล้วก็หั่น หั่นค่อนข้างจะเล็กหน่อยนะคะ กระเจี๊ยบเขียวนี่เขาก็มีประโยชน์มากนะคะ ประโยชน์ในเรื่องการเคลือบกระเพาะค่ะ คนที่เป็นโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนหมูว่าน่าจะใช้ได้ผลนะคะ หั่นให้เล็กหน่อย ยำถ้าเข้ารสชาติก็ได้อร่อยอร่อยค่ะ เย็นนี้หมูก็ไม่ได้กินข้าวนะคะ ไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้วค่ะ ก็หาเมนูที่มีค่ะ ไม่ต้องซื้อเขามากมาย ก็จะมีนะคะ ก็จะมีถั่วพู กระเจี๊ยบเขียว ต้นหอมผักชี มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ มะนาวนะคะ ปรุงรสแล้วก็หลักๆก็คือเนื้อหมูค่ะ เนื้อเลยนะคะ หมูเนื้อไม่มีมันค่ะ ผงชูรส น้ำตาล ขาดไม่ได้ของเราเลยนะคะ นี่หัวใจของเราเลย อะไรเอ่ยเพื่อนๆ น้ำกระเทียมดองค่ะ เอ่อ เราตำพริกกับกุ้งแห้งมาแล้วนะคะ เฟน้องเฟรมตำให้นี่ค่ะ ก็มาทำน้ำยำกันเลยนะคะ ก็มีผงชูรส หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทราย ช้อนครึ่งค่ะ แล้วก็มีอะไรพระเอกของเรา
โดนเอาเก็บต้นหอมไปเก็บน้ำไป
เติมเลยนะคะ ก็ใส่ทัพพีครึ่งค่ะ ทัพพีครึ่งนะคะ นี่นะคะ อ้าวเราลืมมะนาวค่ะ มะนาวค่ะ เราจะเอา เปรี้ยวหวานนะคะ เอาเปรี้ยวนำ มะนาวลูกเดียวก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่ ความเหนียวนะคะ อ้าวเราอย่าลืมน้ำปลาค่ะ ใส่หน่อยนึงนะคะ เปม ชิม เอามือแตะเอามือแตะ มันหมูว่ามัน เปรี้ยวนำ
หวานน
หวานนำ หวานเปรี้ยวใช่ไหมใส่น้ำปลา
ำมันเป็นหวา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 น
เอาชูรส
มันหวานต้องใส่มะนาวหน่อย
มะนาวใส่หมดลูก หมดลูกแล้วเนี่ย
บีบอีกหน่อยดิ
ไม่ไม่ไม่มีแล้วของยายไม่มีนะ
พอแล้วพอแล้ว
ของยายไม่มีน้ำอ่ะ
มาเดี๋ยวชิมอีก
ยายไม่มีน้ำ
มา
หรือว่าหรือว่าใส่หรือว่าใส่ไปเลยใส่หมูใส่อะไรไปเลยเดี๋ยวเราค่อย
ช่วยช่วยยำไหม
เสร็จแล้ว
เอ้ยอะไรอ่ะ ไหน ชิมิ
อืมอร่อย
ไหนชิมิ
เดี๋ยวเอาผงชูรสหน่อย ลืมไปว่าอันนี้มันหวานอยู่แล้วเฟรม เนี่ย น้ำกระเทียมเจียวเนี่ยเอ้ยน้ำกระ
อะไร
<laughs> น้ำกระเทียมดอง
อ่ะมันหวานเหรอ
มันเออมันหวานอยู่แล้วเลยหมูใส่น้ำตาลไปซะนี่
ใส่กระเทียมดองอีกหน่อยดิ
ก็หวานไม่เห็นเท นะคะแล้วก็ใส่นี่เลยค่ะ
ก็ขอชิมก่อน
ใส่ตัวเนื้อไปเลยค่ะ
มาขอยำมั่ง
ให้เฟรมช่วยยำ จับดีๆจับถนัดถนัด
ให้เรายำแบบนี้นะคะ
ยำอ่ะเขาทำแบบนี้จ้ะนี่สอนทำแบบนี้ เอียงหน่อยแล้วก็ทำแบบนี้อย่างนี้หมูจะใส่ผักแล้ว ให้เฟรมช่วยยำ แล้วก็จะใส่นี่นะคะ เอาใส่นี่ไปก่อนนี่มันจะซึม
มันจะได้หอมๆนะคะ
อ่า คนไปทางเดียวเธอคนไปทางเดียว อย่าโทนกลับไปกลับมาคนไปทางเดียว เอาน้ำพยายามน้ำให้ให้น้ำมันเข้าเนื้อ เอาย่างแต่น้องหนูพยายามก่อนมันไม่เข้า แล้วก็ชิมได้อีกเนี่ยเผื่อรสชาติมัน
อยากชิมน้ำ
อืม อุ๊ยได้แล้ว แล้วค่ะ หมดได้ก็ได้ค่ะคุณหอมผักชีก็ไปพร้อมๆกันเลย
เดี๋ยวให้ทุกคนชิมบ้างนะคะอ่ะให้
โอเคเลย พอดี เป๊ะเลยพอดีเป๊ะเลย
ลองให้ทุกคนชิมดู
อืม กินคนเดียวไหวไหม
ให้หนูช่วยกิน
ไม่ได้ไม่ได้ อืม เจ้าครับเพื่อนๆให้เฟรมให้เฟรมเอาจารย์มาให้ใส่
อ่ะทุกคน ทุกคนคะชิมค่ะ
<laughs>
อร่อยไหมคะ
มีใครถ่ายคลิปไหม
ชิม
ใส่ไม่ได้
ไม่ทราบ
น้อยอันนี้จะน้อยไป
ชุลมุนมาก
เอาใส่นี้ดีกว่า
เหตุการณ์แบบนี้จริงๆน่าจะแบบมันมันมัน
เดี๋ยวใส่ให้
ใส่จานดูนะคะ
มันน่าจะถ่ายคลิปไว้เลยนะฮะเพราะปกติ
เฟรม
ว้า
คนหลายคน
ไม่เอา
ว
เป็นสิบคนอ่ะ
ไม่มีผักอะไรไว้
มีกล้องวงจรปิด
อะไรนะแต่งจานเลยอะ
ตรงนี้ก็ได้ลองดูหา
อืม
เฟรมไม่มีอะไรแต่งจาน
กล้องวงจรปิด
กินมะนาวเล่นก็ได้วะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลองทีมงานติดต่อแล้วหากล้องวงจรปิดนะครับทางเจ้าของผู้ดูแลหอพักก็ยืนยันเหมือนกันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะฮะแต่ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่
อย่าอย่าอย่า บีบเลยไปทำไมล่ะ
เปรี้ยวมากค่ะ
ผมจะ
เนี่ยอยากให้เพื่อนๆลองชิมมากเลยนะคะ
นำเรียนคุณผู้ชมนะฮะหมอปลากับคุณหมอกรนะฮะรวมถึง
มันแบบกลมกล่อมเลยตอนแรกมันก็นึกว่ามันจะเผ็ด
ต้นกล้าด้วยคือหลักฐานครับ
เฟรมตำไปเจ็ดเม็ด
คุณต้นกล้าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะยังยืนยันนะครับว่าเมื่อประมาณแปดปีที่แล้วเคยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลหล่มสักและเคยเอ็กซเร
พริกก็ของเราเองถั่วพูของเราเอง
เอาให้หมด
ย์
เอ่อกระเจี๊ยบ
เลยค่ะทุกคน
มีตะปูอยู่ในท้องยี่สิบเจ็ดตัวนะฮะหมอปลา
เขียวของเราเองนะคะ
นี่นี่นี่
หมอกรฟังตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนสายผู้อำนวยการโรงพยาบาล
อย่าเหลือนะคะมันเปลือง
เดี๋ยวเราจะไป
หล่มสัก
มากเลย
กินกันนะคะเพื่อนๆวิอะไรนะ
นะครับนายแพทย์ ศักรินธนเกียรติสกุลนะฮะอยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับ
จะไปกินกันเหรอ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์หมอ
ผม
ครับคุณหมอครับผมเข้าประเด็นเลยนะครับ
เก็บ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 มาย่างของ
ทางโรงพยาบาลหล่มสักมีคนไข้ที่ชื่อว่าอภินันท์ ขวัญพุทธไหมฮะ
ค่ะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปนั่งกินกันเลยนะคะ
คุณต้นกล้าเนี่ยฮะมีไหมครับ
เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน
แสดงว่า